เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
เตรียมตัวให้ดีค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยวันนี้จะมาท่าไหนไม้ไหน ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์วันนี้นะคะ นอนออกกำลังกายสวยๆ แต่เราจะได้กล้ามเนื้อหลังแขนนะคะคุณ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนนะคะฉันไม่ได้ว่าทุกคนนะไม่อยากจะแบบแกว่งไกวไปมาโบกสะบัดตีหน้านะคะคุณ หลังแขนนะคะคุณ และหลังตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ที่มันชอบปลิ้นเวลาใส่ชุดชั้นในใช่ปะคะ เราก็ไม่อยากจะแบบอ้าวนมงอกหลังมาไม่ไม่ควรนะคะคุณ ท่านี้จะเป็นท่าการนอนทำพร้อมแล้วมาเลยค่ะ ถ้าเริ่มต้นนะคะ เหยียดขาตรงค่ะคุณขานี่นะคะ เหยียดขาไปนะคะ ให้เท้าติดชิดกันแบบนี้ค่ะ ส่วนแขนวางไว้ด้านหลังค่ะ เอามือนะคะ นิ้วมือ ชี้ออกไปด้านข้างอย่างนี้ค่ะ อยู่ด้านหลังเราอย่างนี้นะคะคุณเอาให้มั่นนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว ยกตัวขึ้นค่ะฮึบ นี่ ยกตัวขึ้นอย่างนี้ แล้วไงต่อ หย่อนก้นลง ยกก้นขึ้นฮึบ หย่อนก้นลง ยกก้นขึ้นฮึบ หย่อนก้นลง คุณจะได้หลังแขนเต็มเต็มโอ้โห ฮึบ แขนนี่อยู่เฉยๆนะ แต่รับน้ำหนักไง เราต้องเกร็งไว้ไง ฮึบ ฮึบ ได้เต็มๆค่ะคุณฮึบ